เจอเต็นท์ครั้งแรกครับเต็นท์ใหญ่
บินลองเก็บเต็นท์
เก็บเต็นท์ได้เมื่อกี้
ตะปัง เช็คที่โรงอาหารไอโรงเต็นท์ยังมีคนไหม
ยังไม่ได้เช็คเลย
งั้นเดี๋ยวผมไปหาก่อนเดี๋ยวค่อยมาด้วยกันดีกว่า
โรงอาหารอะไรอ่ะ
ไอ้นั่น เต็นท์อาหาร บินเก็บเต็นท์ได้ว่าถ้ามีของอยู่
เก็บได้เก็บได้ อ๋อถ้าเอาลองก่อนพี่อ่ะ ใส่แล้วลองเก็บเต็นท์ดู เสียงใครสะท้อนอ่ะ ไปเปิดลำโพง ปิดหน้าต่าง เอาของใส่แล้วใช่ไหม
ได้ลองเก็บ
K101มันกล่องสีดำเหรอ
101มัน ก็คือ FAS นั่นแหละกระสุน
อ๋อกล่องอันเดียวกัน
เฮ้ยไม่ใช่101มันกระสุน M4 วิ่งอยู่ไหนก็เลยเอาน้ำเกลือไป
เฮ้ยใครมีคนมา
เฮ้ยผม
แล้วไม่บอกไม่จ่าเลยมา
เดี๋ยวโดนอยู่เดี๋ยวโดนอีก
โอ้อะไรอ่ะ
เปิดเข้ามาได้ไงวะครึ่งอะ
แล้วเปิดมาได้ไงประตูล็อกอยู่อ่ะ
แม่งล็อกครึ่งเดียวที่หาย
<laughs> โอ้พี่ต้นเอ้ย
เหี้ยผมต้องรีบหยิบไม้เลย
มาแบบไม่บอกไม่ข่าวกัน ตก
คือผมก็งงไงเมื่อกี้บอกว่าล็อกทำไมผมเข้ามาได้คือผมกดเฉยๆไง
กันให้ด้วยนะ เปิดละ วิ่งก่อน
พี่ต้นไปทางซ้าย
อย่าเพิ่งวิ่งตามไม่ต้องวิ่งตาม เดี๋ยวลงกลับมาเอาไอ้ที่ทางตัว
คุ้มกันไว้
เหี้ยผีมา
ไกลไปไหมเนี่ย
เราก็มองเห็นอยู่ว่า ใครวิ่งกำลังจะเข้าไปในโน้ต
ผม
เข้าโกดังแล้ว
แล้วทำไงทีนี้จะซุ่มอยู่ไหนดี
ไปหาของนะ
หาของอีกเต็มหมดแล้วเนี่ย
เสื้อมันรูน
หมูเลยไม่ต้องใส่เสื้อผมก็ถอด
ไปค่าอาหารก่อนนะ ถ้ามีคนมามันก็ต้องวิ่งมาเอาเต็นท์ก่อนเดี๋ยวถ้าเรามองเห็นเต็นท์หายก็มีคนมา เต็นท์หายไปยัง
เอาเต็นท์หาย
จริงวะ
ยิง
เอาละ
ต้อง
ระวัง เนี่ยยิงกันยับเลยเมื่อกี้ไม่ต้องรีบ
ผมอยู่ตรงกระสอบทรายฝั่งติดลานบิน เฮ้ยเสียงปืน
เดียว
เสียงปืนดังมาจากไกลๆ
เดี๋ยวพี่ออกไปตรงทุ่งนาด้านซ้าย เราจะวิ่งผ่านป่าไปตรงคุกแรกนะ
เต็นท์หายปะ เต็นท์หายไปแล้ว
หายเหรอ
เห็นไหมพี่ต้นเห็นไหม ไม่เห็นนะ
ไม่มีกล้องอ่ะมันมองไม่เห็นไงเออผมมีกล้องที่มือนี่หว่าใส่มือได้
เหรอ ไปตามพี่ปั้นไป
ไปไปไป
หายไปแล้วเต็นท์อ่ะ
หายไปแล้วหายไปแล้ว ผมดูแนวหลังให้
เพราะว่ามาอยู่ฝั่งตรงข้าม
ไอ้มันขึ้น ตีนี่ถือว่าตายยัง
สลบเหรอ
ขึ้นว่าอะไรฮะ
พอเชียดอะ
สลบสลบ
ตายฮะใกล้แล้ว
ก็กึ่งตายแล้วแหละ
ให้ตายแล้ว
ไอคิวข้าว
หาเซิร์ฟน้อยๆคนน้อยๆก่อน
มันต้องหาอาหารก่อน
ที่คนไม่เยอะ เอาเวลา
ในบ้าน
เติมนี้แม่
ไม่เกินสัก10 โมง
งเถื่อนว่ะ ข้าวไม่มี
เอาเวลาไม่เกิน10 โมงอ่ะมันจะพอมีของให้
พี่ต้นยังอยู่ต้นไม้ใช่ไหม
เอาคนน้อย ใช่ใช่ผมยัง หามุมวิถีเล็งอยู่
พี่ปั้นนะ เฮ้ยเสียงอะไร เสียงอะไร
ตรงไหน
ได้ยินไหมไม่ได้ยินเหรอ
ไม่ได้ยิน
เสียงแป้ง
ตอนนี้ลงนอนหนึ่งผมคิดว่าไม่มีคนไอ้คุกหนึ่งเนี่ย เป็นไปได้ว่าจะอยู่ตรงที่เราอยู่เมื่อกี้หรือเปล่า
แล้วเต็นท์หายไปไหนอะ เราก็ไม่ได้เฝ้าเต็นท์เลยมัวแต่หาของกัน
น่าจะอยู่ตรงเราอยู่เมื่อกี้
เฮ้ยมีคนเข้าไปแล้วสามคน สามคนเข้า
ตรงไหนเข้าไปไหน
คุกหนึ่ง
โอเค
ปิดประตูด้วย
โอเคเราดักรอซิ่งยิงตามมันออกมาเลยนะกระจายกำลังนะผมไปซ้าย หลังลงจอดผมอยู่หลังลงจอด
แล้วเราจะบุกยังไงวะ
เอารอมันออกมา
ประมาณ3 ถึง 4 คน ปันอยู่ไหนอะ
ใครยิง
ไปโดนยิง
พี่ปั้นโดนยิงเหรอ
สลบไปแล้วไอ้เหี้ย เดี๋ยวมันต้องออกมา ตายด้วยไอ้เหี้ย
พี่ปั้นอยู่ตรงไหนอ่ะไม่โดนยิงอ่ะ
อยู่ตรงถ้าหน้าต่างชั้นสองมองมาจะเห็น
มันออกมาแล้วกำลังไปโด้ของ
รอเลย
สองคน มันเห็นผมละ
แม่งซอมบี้ไล่ผมอีก
ยิงเลยซอมบี้ ไอ้เหี้ยตายก่อนอยู่แล้ว เป็นไงสถานการณ์นี้ โอ้โหเกิดเจอโน
วินอยู่ไหนอะ
อยู่หลังพี่ ทางซ้ายมือพี่
มัน
อีกตัวหนึ่งอยู่ในนั้นใช่ไหม
ใช่มันอยู่ในพุ่มไม้ผมไม่กล้าเข้าไปสุ่มสี่สุ่มห้า
อีกตัวหนึ่งเหรออยู่ในพุ่มไม้เหรอ
เมื่อกี้ตะปั่นตายในพุ่มไม้เหรอ
ใช่ใช่
ซอมบี้ไล่ใคร
ใช่แม่นะ มันจะมีโอกาสเกิดแถวแถวนั้นบ้างไหมเนี่ย
เอ้า เฮ้ยมันยิงใคร
พี่ต้นยืนเหรอ
ใช่ บุกไหมวิน
มันมีอีกตัวหนึ่งอยู่ในบ้านเนี่ยคุมเชิงอยู่
เดี๋ยวบุกเลย รอเชิญ
รอดักเดี๋ยวมันก็กลับมานั่นแหละมันหาต้นแล้วหาต้นแล้ว ต้นหาพี่แล้วขวามือ ขวามือพี่
ยิงไปเลย
ต้นด้านหลัง
โอ้โหยับไปเหี้ยใครรัววะ
เว้ยข้างหลังไม่บอกวินไม่ยิงอ่ะ
โอ้ยมันอยู่ ไกลบางตัวพี่ด้วย
ตายหมดยัง
วินไม่ยิงวะนี่สลบเฉยๆนะ
มันอยู่ไกลมันอยู่แถวนั้นน่ะผมรอเพื่อนอีกตัวหนึ่งโผล่
มันนอนนะ
นอนมันก็นอนเหมือนกัน
นอนเหมือนกันใช่ไหมแต่ผมมีมอร์ฟีนทำไมมันไม่ใช้วะ
ใช่ ใช้ไม่ได้ดิมันสลบอยู่ต้องให้เพื่อนใช้ให้ ตัวหนึ่งอ้อมมาทางซ้ายแล้ว
เฮ้ยมันมี
เจออีกตัวมันอ้อมมา
มีไอ้เหลืองๆก็ต้องรอให้เพื่อนใช้ให้
เอ้าเหรอมันมีออโต้อะ
มันวิ่งหนีไปแล้วตัวหนึ่ง
คือมันนอนเหมือนกันใช่ไหมวินมาซ้ำทีวิน
ใช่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 
มาซ้ำมาซ้ำเลยมาซ้ำเลยเอาให้ชัวร์เลยวิน เพราะมีแค่สองคนนั่นแหละมาซ้ำเลย
เรารอยูเทิร์นออก
ดู วินมาซ้ำกันเลย
นี่มันมีอีกตัววิ่งมาเมื่อกี้
ต้นกด
ผมฟื้นละผมฟื้นละ
ซ้ายขวาซ้ายขวา พันแผลก่อน ไอ้เหี้ยรัวอีกรอบแล้ว
ผมเอง
ตัวมันเหรอ
แผลก่อน
มันมีเพื่อนมันอีกตัววิ่งอ้อมมาหายค่าสายตาผมไป
ต้นพัน
ระวังนะพี่ระวัง
ใครมานะ
เฮ้ยโอ้โหเข้าหัวเลยว่ะ
หลอดมาทำไมวะ
วินไม่ช่วยอะไรเลยวินน่ะวินน่ะ
อะไรผมเห็นมันอีกตัวกำลังอ้อมจะมายิงพี่อะไรผมวิ่งมาตามไม่ทันเนี่ย
วินน่ะ
ตายกันอีกแล้ว
เออ
ผมก็บอกมาหาพี่แล้วมาหาพี่แล้วยังยืนหลบหลังต้นไม้อยู่
เพลินเพลินเพลินโอเคอย่างน้อยก็วันนี้ก็ได้ประสบการณ์
ต้นเกิดตรงไหน
เจอแล้วสองตัว
เมื่อกี้ กี่ตัว
สองตัว
เมื่อกี้อีกคนนึงอยู่เมืองไหนอะได้ขึ้นมาพร้อมกัน
ไม้อยู่ไหนวะ
อะ
อยู่ไหนเนี่ย
โอ้ยเพิ่งเกิด
เนี่ยก็เพิ่งเกิดเนี่ย
ก็นั่นแหละเนี่ยคือตายแล้วคือเดี๋ยวจะไปเกิดด้วยไงจะได้มาพร้อมกันเลย เอ้ย วินตายยัง
ยัง มันเห็นผมวิ่งตามแล้วมันหยุดรอ
<laughs> เกิดไหนวะเนี่ย <laughs> บูทีก็ตายทีมีรอดมั้งไหมเนี่ย
โอ้ SKS เข้าหัวเลยเหรอ
เข้าหัวเลยรู้เลยว่าเข้าหัว
แม่ง เสียงเนี่ยกับวีดบึ้ม
แบบฟิวแบบเข้าหัวแบบรู้เลยว่าแบบกูตายแน่นอนอ่ะ เพราะเมื่อกี้กำลังพันแผลอยู่
พันแผลตรงนั้นนะ
ต้องผ่านเล่าไม่งั้นตลบตาย
ผมโดของอยู่มันโดของอยู่
ใช่ไม่งั้นมัน คือถ้าเราไม่พันอ่ะมันก็สลบต่อไง
วันนั้นแม่งลองไม่ผ่านเลยแกแม่งตายเลย
แต่พูดถึงยิงกันขนาดนี้นะมันเอาของอะไรเราได้มากไม่มากหรอก เต็มที่ก็ชิ้นสองชิ้น เพราะว่าเละอ่ะ ลุยเละอ่ะ
ได้ปืนอ่ะอย่างหนึ่ง
แต่มันก็ได้ปืนด้วยอะไรปืนเราเดี๋ยวค่อย วิ่งหาได้ โอ้ยใส่เสื้อก่อนหนาวเว้ย
เกิดมาจะมาแก้ผักมันนะ
เต้ไปไหนวันนี้ เราไม่มีพลสไนเลย
จอผมก็เทาๆด้วย
ไม่มีมือ sniper เลยเต้ไม่อยู่
นั่นก็เก่งๆแล้วมั้งของวัน ต้นเกิดเมืองอ่ะ
กำลังมันเป็นเมืองใหญ่เดี๋ยวผมต้องดูสักพัก มันมีโรงเก็บของไง ใหญ่ๆสองโรง แต่โชคดีได้เสียมาอันไม่กลัวผีละ
บางทีแม่งเห็นได้ไงก็ไม่รู้
ได้เสียมได้พั่วนี่ถือว่าดีใจแล้วเกิดใหม่ๆ เมืองนี้ใหญ่ๆผมกลัวว่าจะอยู่เมืองบนๆ เพราะว่าไม่มีทะเล
ไม่เห็นมาแล้วอ่ะ
เห็นไหม
มันมีสไนตัวหนึ่งด้วยดิ
แปลว่ามันมีกลุ่มเชิงตวง
ไม่เห็นไม่เห็น ใช่ ตอนที่มันลงมาสองตัวมีสไนคุมเลยไม่กล้าออกมา
เมื่อกี้วินเห็นวินน่าจะยิงเขาหน่อยยิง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 บวกเลย
เฮ้ย ยิงกระโดดพี่ต้นดิ มันมาหลังผมละ
อ๋อมันอยู่
มันอยู่แนวเดียวกันกับตัวพี่เลย
อืม ผมรู้แล้วผมอยู่เมืองไหนหอนาฬิกานู่นเดี๋ยวไปกระโดดตึกตายดีกว่า เกิดริมทะเลดีกว่าได้เจอเพื่อน ง่าย
ไม่หาเสียเปรียบว่ะเจอสไนระยะไกลเรามองไม่เห็นตัวมันสักที
ๆมาปั่น ขนาดใส่ปืนสั้นปืนยาวโมซิน SKS คือเกิดเมืองนี้อย่างฟินอะ
ยิงยังไม่ตายหรอวะ
อย่างวิ่งวน
ยังยังยัง
ไล่แขกกับมันอยู่
มันก็ตามควบแหละ
มันอ้อมหลังผมได้ตลอดเลยวะ เมื่อกี้โดนยิงก็มันยิงพลาด
โปรเปล่าวะ
ไม่ถ้าโปรผมต้องตายแล้วเมื่อกี้มันยิงเฉี่ยวหูผมไปเลยอ่ะ ผมนั่งหลบอยู่ในต้นไม้ เจอแล้วตัวหนึ่ง
ยิงยิงมั่งสิยิงมั่ง
เกิดต้นนะเวลาเกิด
สลบไปแล้ว
ใครจะลบ
มันตัวหนึ่งสลบไปแล้ว
ดีมาก
มึง
มันวิ่งเหนื่อยหรือว่าไง
ไอ้ยิงเลย
สู้สู้
ทันทีเลยเจอสไนยิงสวนมาเลยเมื่อกี้
วิน นายเป็นผู้รอดชีวิต
รอให้ตัวนั้นตื่นก็ยิงกลับ เดี๋ยวไอ้ทนายก็มาช่วย
ไปกดกระโดดจากตึกกดอะไรวะ
กดวี ไปก้าวขา
ทำไมมันไม่โดดอ่ะ นึกว่าไม่ตายเคยมีอยู่รอบนึงแล้วผมกระโดดไม่ตายเว้ย
แม่งขาหักไอ้เนี่ยโคตรทรมาน
ถูก
เคยไปกระโดด ตรง พวกโรงนาอันนี้ก็อย่างอยู่ในป่า คนก็ไม่มี ซอมบี้ก็ไม่มี ไปเจอคน คนหรือซอมบี้อยู่เนี่ย
เมื่อกี้มันมีใส่ชุดทหารปะ
ไม่รู้อ่ะยังมองไม่เห็นใครเลย
ว่าไอ้ตัวที่ผมยิงตายใส่ชุดทหารเต็มยศเลยอาจจะเป็นคนอื่นหรือเปล่าไม่แน่ใจ ยืนอยู่ติดรั้ว เหมือนไม่รู้ว่ามีอะไรเกิดขึ้นกำลังดูสถานการณ์
โอ้โอ อเมเลีย กาบรายชื่อธีรศิลป์ตัวจริง แต่ไม่มีถ่ายทอดนะ เพื่อ โอเคตะปันผมอยู่ใกล้ตะปันละ
ไปไหนกันหมดแล้ว
เจอโนครับ <laughs> เฮ้ยทำไมเซิร์ฟนี้มัน ping เยอะหรือไงเนี่ยผมดูเก็บหมวกยากจังวะ
ของอะยากด้วยหายหยิบไม้จะมาตีซอมบี้อะ
เฮ้ยโดนยิง
ไม่รอดแล้ววินเนอะ
เห็นผมแล้ว
ping เยอะใช่ไหมเซิร์ฟนี้
น่าจะ
เพราะว่าผมเก็บของไม่ได้เลย
ย้ายไปแล้ว
รอวินก่อน ย้ายนำก็ได้เพราะว่ารู้สึกว่าของมัน ผมเก็บอะไรไม่ได้เลยแม้แต่ทั้งหมวก
ก็นำไปเลย
ไม่ออกเกมว่ามันชอบออกมาข้างนอกเลยวะไม่เข้าใจ คุณขี้ไปละมาแค่แป๊บเดียวเอง
มันไปทางคุกกลางป่า น่าจะเป็นในพวกเดิมมีสไนอย่างเงี้ย ตามล่ามัน
เออกูยังจะเจอคนฆ่าอีกไอ้สัตว์ ทั้งตัวไม่มีอะไรแม่งเอาค้อนมาทุบ